เรื่องราวความรักของคู่หนุ่มสาวระหว่างเฮนรี่กับแซม ซึ่งแซมนั้นเธอคบกับเพื่อนผู้ชายหลายคนทำให้เฮนรี่รู้สึกหึงหวง และเฮนรี่ก็ทำบางอย่างเพื่อที่จะกำจัดผู้ชายเหล่านั้นไปให้พ้นทาง จอห์นฮับ สตูดิโอขอเสนอ Heartthrob เปิดเรื่องมาหลังจากแซมเรียนจบ high school ได้สองอาทิตย์ก็มีเพื่อนสาวชื่อแอนเดรได้ประสบอุบัติเหตุทุกคนต่างพากันเศร้าเพราะไม่คิดว่าแอนเดรจะจากไปเร็วขนาดนี้เพราะอีกแค่นิดเดียวก็จะได้เข้าเรียนต่อมหาลัยแล้วทีน่ากับทาซาก็ได้ชวนแซมมาร่วมไว้อาลัยที่ชายหาดซึ่งแซมก็เซอร์ไพรส์มาเพราะปกติพวกเธอนั้นไม่ค่อยชอบหน้าแซมเท่าไหร่แต่สุดท้ายสองสาวก็ไม่ให้แซมนั้นปักดอกไม้ในกระทงซึ่งแซมก็รู้สึกเสียหน้าเพราะเหมือนกับเธอโดนหลอกมาแกล้งแซมก็แยกออกไปเดินคนเดียวทันใดนั้นเธอก็เจอกับเฮนรี่ที่เขากำลังนั่งเขียนไดอารี่อยู่แซมก็เลยเดินเข้าไปคุยด้วยและเธอก็บ่นเรื่องทีน่ากับทาชาแต่ทว่าทั้งสองคุยกันไปคุยกันมาก็เกิดทะเลาะกันเพราะว่าแซมนั้นบอกว่าคำกล่าวสุนทรพจน์ของเฮนรี่นั้นแย่มากซึ่งเฮนรี่ก็ไม่ชอบแซมมากที่ด่าเขาแล้วก็เดินหนีไปเฮนรี่ก็เลยเขียนด่าแซมในไดอารี่ด้วยคำหยาบและนั่นก็เป็นครั้งแรกที่ทั้งสองได้คุยกันถึงแม้จะเป็นโรงเรียนเดียวกันก็ตามในช่วงที่รอมหาลัยเปิดเทอมแซมก็ไปทำงานพิเศษเป็นสาวเสิร์ฟที่ร้านอาหารบ๊อบบี้ที่เป็นเพื่อนสนิทแอนเดย์แต่หลังจากแอนเดย์เสียเธอก็ไม่มีเพื่อนแต่ยังดีที่บ๊อบบี้มีแฟนหนุ่มคอยดูแลซึ่งทั้งสองก็แวะมาทานอาหารที่ที่แซมทำงานอยู่บ่อยๆก็เลยทำให้พวกเธอสนิทกันและในวันนี้อาจารย์สตีฟก็แวะมาหาแซมซึ่งเขาก็ชอบแซมมากแต่ก่อนหน้านี้เขาต้องเก็บอาการเพราะว่าแซมนั้นเป็นลูกศิษย์แต่ตอนนี้แซมเรียนจบแล้วก็ไม่จำเป็นต้องหลบซ่อนอีกต่อไปแต่แซมก็แซวว่าอีกไม่กี่เดือนสตีฟก็จะย้ายมาสอนเธอที่มหาลัยแล้วนะเหมือนบอกเป็นนัยๆว่ามันไม่สมควรในเวลาเดียวกันเฮนรี่ก็ขับรถแอบมาส่องแซมซึ่งเพื่อนๆของเขาอีกสองคนก็พยายามเตือนเฮนรี่ว่าแซมเป็นผู้หญิงที่มั่วเอาไม่เลือกให้ไปหาจีบสาวอื่นจะดีกว่าหลังจากแซมเลิกงานดัสตินก็เข้ามาชวนแซมไปดื่มด้วยกันซึ่งแซมก็ปฏิเสธเพราะต้องรีบกลับบ้านแต่ทว่ารถของแซมนั้นกลับสตาร์ทไม่ติดเธอก็เลยได้เดินและเฮนรี่ก็ขับรถผ่านมาพอดีเขาจึงอาสาไปส่งเธอที่บ้านซึ่งระหว่างทางทั้งสองก็คุยกันเรื่องเรียนต่อมหาลัยซึ่งแซมเรียนต่อมหาลัยใกล้บ้านส่วนเฮนรี่นั้นเรียนวิศวะ biology ที่ เอ็ม ไอ ที ซึ่งเป็นมหาลัยชื่อดังเฮนรี่ได้อธิบายลงลึกเกี่ยวกับสาขาที่เขาเรียนให้แซมฟังทั้งสองพูดคุยกันอย่างถูกคอซึ่งต่างจากในครั้งแรกที่คุยกันพอขับมาถึงเฮนรี่ก็เดินลงมาส่งแซมที่หน้าบ้านและเฮนรี่ก็ได้ขอเบอร์โทรแซมไว้แล้วภาพก็ตัดย้อนกลับไปเฮนรี่นั่นเองที่เป็นคนทำให้รถแซมสตาร์ทไม่ติดเพราะว่าเขาอยากจะใช้โอกาสนี้เข้าหาแซมและแล้วเดทแรกก็มาถึงทั้งสองก็ชวนกันไปเล่นเกมกินอะไรกันตามประสาคู่รักวัยรุ่นหลังจากนั้นเฮนรี่ก็ไปส่งแซมที่บ้านแล้วแซมก็ก้มลงหยิบกุญแจที่ซ่อนอยู่ใต้รูปปั้นเพื่อเปิดประตูและก่อนจะจากกันเฮนรี่ก็ดึงแขนแซมมาจูบอย่างดูดดื่มแล้วแม่แซมก็เข้ามาถามลูกสาวว่าเดทเป็นไงบ้างซึ่งแซมก็บอกว่ามีความสุขมากแม่ยังพูดทิ้งท้ายอีกว่าแม่ชอบนะหนุ่ม เอ็ม ไอ ที ตั้งแต่นั้นมาทั้งสองก็นัดเจอกันเรื่อยๆในขณะที่ทั้งสองกำลังเข้าด้ายเข้าเข็มทันใดนั้นแม่ของเฮนรี่ก็เปิดประตูเข้ามาซึ่งแม่ก็ตกใจและรีบออกไปทันทีเพราะไม่รู้ว่าลูกชายอยู่กับสาวจากนั้นเฮนรี่ก็พาแซมมาแนะนำให้แม่รู้จักแม่ก็ขอโทษลูกทั้งสองที่ไม่เคาะประตูก่อนซึ่งแม่ก็ใจดีมากๆจากนั้นแซมกับเฮนรี่ก็ไปเที่ยวชายหาดด้วยกันแล้วก็บังเอิญเจอกับดัสตินและเบลลี่ทั้งสองก็หยอกแซมโดยการแตะอังเธอนิดหน่อยซึ่งแซมก็บอกทั้งสองว่าวันนี้เธอมากับเฮนรี่สองหนุ่มก็เลยเดินเข้าไปทักทายเฮนรี่ซึ่งแน่นอนเฮนรี่ก็ไม่ค่อยพอใจเบลลี่ก็เลยถามเฮนรี่ว่านายทำให้แซมสะอึกบ้างหรือยังซึ่งเฮนรี่ก็ฟังด้วยความงุนงงว่าสะอึกคืออะไรและตลอดเวลาเฮนรี่ก็มักจะติดตัวแซมตลอดแม้แต่ตอนที่เธอทำงานเฮนรี่ก็ยังมานั่งเฝ้าเธอในช่วงที่แซมพักเบรกทั้งสองก็จะคุยกุ๊กกิ๊กและจูบกันอย่างดูดดื่มหลังจากเลิกงานเฮนรี่ก็พาแซมมาดูมหาลัยของเธอแล้วก็บังเอิญเจอกับอาจารย์สตีฟทั้งสองก็ทักทายกันตามปกติแต่เฮนรี่ก็หึงและไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่ทั้งสองก็เข้าไปดูห้องเรียนจากนั้นก็พากันไปว่ายน้ำอย่างสนุกสนานเฮนรี่ก็สารภาพว่าในคืนนั้นเขาตั้งใจทำให้รถของแซมสตาร์ทไม่ติดเพื่อจะได้เข้าไปคุยกับเธอแซมก็ไม่ว่าอะไรแต่เธอกลับขอบคุณด้วยซ้ำไม่งั้นเธอคงไม่รู้จักด้านอื่นของเฮนรี่จากนั้นแซมก็ดึงมือเฮนรี่มาจับที่หน้าอกแล้วก็ค่อยๆเลื่อนลงไปที่เป็ดน้อยของเธอเฮนรี่ก็ค่อยๆเล่นกับเป็ดน้อยของเธอจนเสร็จแล้วแซมก็สะอึกพร้อมกับบอกว่าเธอจะเป็นแบบนี้ทุกครั้งเวลาที่เธอเสร็จภารกิจจากนั้นเฮนรี่ก็ขับรถไปส่งแซมที่บ้านแต่ก่อนจะลงจากรถแซมก็ได้สไลด์หนอนให้เฮนรี่ก่อนจนเสร็จแล้วก็จุ๊บเขาทีนึงก่อนเข้าบ้านซึ่งเฮนรี่ก็ฟินมากๆพอมาถึงบ้านแม่ก็ได้ถามแซมว่าลูกรักเฮนรี่ใช่ไหมซึ่งแซมก็ตอบว่าใช่เพราะเขาทั้งน่ารักและสุภาพแถมยังฉลาดแต่เธอก็รู้ตัวดีว่าเมื่อเฮนรี่ไปเรียนต่อก็จะไม่ค่อยได้เจอกันซึ่งเธอก็ทำใจไว้แล้วแต่ขอแค่มีความสุขกับเฮนรี่ให้เต็มที่ในช่วงเวลานี้ก็พอทันใดนั้นดัสตินก็โทรมาชวนแซมมาปาร์ตี้ที่ริมหาดด้วยกันแต่แซมปฏิเสธซึ่งในตอนนี้แซมไม่รู้ตัวเลยว่าเฮนรี่ติดเครื่องดักฟังไว้ในโทรศัพท์ของเธอเฮนรี่นึกถึงเรื่องสะอึกแล้วก็ไม่รอช้าเขามุ่งหน้าไปที่งานปาร์ตี้แบบเงียบๆและในตอนนั้นเฮนรี่เห็นว่าเบลลี่แอบไปฉี่คนเดียวเขาจึงเดินเข้าไปถามเบลลี่ว่าทำไมถึงรู้เรื่องสะอึกของแซมซึ่งเบลลี่ก็หัวเราะและบอกว่าเขาเคยจัดนัดกระชับมิตรกับแซมมาก่อนไงและเบลลี่ก็หัวเราะเยาะเฮนรี่เฮนรี่ไม่รอช้าเอาหินฟาดหัวเบลลี่ตายคาที่แล้วก็หนีไประหว่างทางขับรถกลับบ้านเฮนรี่ก็นิ่งเงียบและคิดถึงช่วงเวลาที่เขาได้อยู่กับแซมซึ่งมีความสุขมากๆและเขาก็จะไม่ยอมให้ใครมาพรากมันไปจากเขาพอมาถึงบ้านเพื่อนของแม่ก็ชื่นชมที่เฮนรี่สอบติดมหาลัยชื่อดังได้แต่เฮนรี่ก็ไม่ได้สนใจอะไรแล้วก็เดินขึ้นห้องไปเฮนรี่ก็เริ่มคลั่งไคล้ในตัวของแซมมากจนเขาถึงขั้นแอบฟังเสียงหายใจเวลานอนของแซมได้เป็นชั่วโมงชั่วโมงในวันต่อมาเพื่อนๆก็ได้รับแจ้งข่าวว่าเบลลี่เสียชีวิตนอนคว่ำอยู่ในน้ำซึ่งเพื่อนๆที่ปาร์ตี้ในคืนนั้นต่างไม่มีใครรู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นและพวกเขาก็เศร้ามากๆโดยเฉพาะแซมแม่ก็คอยปลอบใจเธอส่วนเฮนรี่ก็แอบฟังโทรศัพท์ตลอดเวลาเขาก็ได้ยินเสียงร้องไห้ของแซมซึ่งเฮนรี่ก็คอยโทรถามด้วยความเป็นห่วงเป็นระยะระยะในเย็นวันนั้น เพื่อนๆก็นัดรวมตัวกันที่ชายหาดเพื่อจัดงานไว้อาลัยให้กับเบลลี่ซึ่งดัสตินก็ได้ชวนแซมไปเดินเล่นคุยกันถึงความจำเกี่ยวกับเบลลี่เฮนรี่ก็มองดูทั้งสองด้วยความไม่พอใจทันใดนั้นทีน่าก็ได้เข้ามาถามเฮนรี่ว่าได้คุยกับตำรวจหรือยังเพราะตำรวจสอบสวนทุกคนที่อยู่ในปาร์ตี้เมื่อคืนซึ่งทีน่าเห็นว่าเฮนรี่มาปาร์ตี้ด้วยเฮนรี่ก็หัวเราะกลบเกลื่อนแล้วก็ยืนยันว่าเขาไม่ได้มาและนั่นก็ทำให้ทีน่าตกเป็นเป้าหมายต่อไปที่จะต้องจัดการในขณะที่แซมกับดัสตินกำลังเดินกลับมายังกลุ่มเพื่อนๆทั้งสองก็พูดหยอกล้อจี้เอวไปมาซึ่งภาพนั้นทำให้เฮนรี่หึงจนขาดสติพุ่งเข้าไปชกดัสตินแซมก็พยายามเข้าไปห้ามแต่ก็ถูกศอกของเฮนรี่สับเข้าที่กลางหน้าอกจนเธอล้มลงเพื่อนผู้หญิงเลยสั่งให้เฮนรี่ออกไปจากแซมทันทีแซมกลับมาที่บ้านก็พบว่าหน้าอกของเธอนั้นเป็นรอยช้ำใหญ่มากทางด้านเฮนรี่ก็มาจอดรถดูแซมที่หน้าบ้านและพยายามโทรหาเธอแต่เธอก็ปิดเครื่องพอเฮนรี่เห็นว่าแซมปิดไฟนอนแล้วเขาก็เลยแอบไปหยิบกุญแจบ้านอยู่ใต้รูปปั้นแล้วแอบเข้าไปหาแซมที่ห้องทำให้แซมสะดุ้งตื่นด้วยความตกใจเฮนรี่รีบขอโทษพร้อมกับบอกว่าเขาเป็นห่วงเธอมากและเขาอยากจะฆ่าตัวเองให้ตายที่ทำแซมเจ็บแซมรู้สึกตกใจกับคำพูดของเฮนรี่แต่เธอก็คิดว่าเฮนรี่คงไม่ได้หมายความแบบนั้นจริงๆแซมก็ขอกุญแจบ้านคืนแล้วก็สั่งให้เฮนรี่กลับบ้านไปก่อนจากนั้นเฮนรี่ก็มุ่งหน้าไปที่บ้านของทีน่าทีน่าที่กำลังอยู่หน้าบ้านเธอก็รู้สึกระแวงเหมือนมีใครมาจ้องมองเธออยู่เธอเลยรีบเข้าบ้านล็อกประตูทีน่าเข้าบ้านมาก็ได้ยินเสียงร้องครวญครางเพราะว่าดัสตินกับพี่สาวฝาแฝดของเธอกำลังดื้อดื้อดื้อดื่มกันอยู่และในขณะที่ทีน่ากำลังจะถอดเสื้อผ้าอาบน้ำเธอก็เห็นเงาผู้ชายตะคุ่มตะคุ่มอยู่ด้านหลังเธอก็เลยร้องลั่นด้วยความหวาดกลัวทาชากับดัสตินก็ออกมาดูแต่ก็ไม่พบใครซึ่งทีน่าก็ยืนยันว่ามีคนแอบเข้ามาจริงๆพร้อมกับชี้ไปที่หน้าต่างและบอกว่าก่อนหน้านี้มันไม่ได้เปิดอยู่แล้วดัสตินกับทาชาก็หัวเราะเหมือนไม่เชื่อเธอและคิดว่าทีน่าหลอนไปเองวันต่อมาแซมก็ได้รับดอกไม้ขอโทษจากเฮนรี่แซมก็ไปปรึกษาบ๊อบบี้ว่าควรจะเอายังไงต่อไปดีซึ่งบ๊อบบี้ก็ได้ถามแซมว่าแซมยังรักเฮนรี่อยู่ไหมซึ่งในตอนนั้นเฮนรี่ก็แอบฟังคำตอบอย่างใจจดใจจ่อแต่ว่าสัญญาณก็ติดติดขัดขัดทำให้เฮนรี่ไม่ได้ยินคำตอบแถมแม่ก็เข้ามาเก็บเสื้อผ้าไปซักทำให้เฮนรี่โมโหหันไปต่อว่าแม่อย่างหยาบคายแล้วก็ผลักแม่ออกจากประตูห้องพร้อมกับล็อกประตูในเวลาต่อมาเฮนรี่ก็ได้ไปขอโทษดัสตินพร้อมกับยอมให้ดัสตินต่อยคืนซึ่งดัสตินก็ต่อยไปที่ท้องของเฮนรี่หนึ่งหมัดอย่างแรงเฮนรี่ก็พยายามจะสะกดรอยตามแซมไปทุกทีและเขาก็คอยโทรหาเช้าเย็นจนแซมยอมใจอ่อนยกโทษให้เขาแล้วคืนนั้นทั้งสองก็ดื้อดื้อดื้อดื่มกันที่บ้านของแซมเช้าวันต่อมาพอเฮนรี่กลับมาบ้านแม่ก็ตบเฮนรี่อย่างแรงที่เมื่อคืนเขาไม่ยอมกลับบ้านแถมก่อนหน้านี้ยังพูดกับเธออย่างหยาบคายซึ่งเฮนรี่ก็พยายามควบคุมความโกรธแล้วก็บอกกับแม่ว่าจะไม่ไปเรียนต่อวันต่อมาแซมก็ได้นัดเจอกับเฮนรี่เพื่อบอกเลิกและขอให้เฮนรี่กลับไปเรียนซะเฮนรี่ก็รู้ได้ทันทีว่าแม่ของเขาเป็นคนบอกเรื่องนี้กับแซมในขณะที่แม่กำลังนั่งดื่มอยู่เฮนรี่ก็เดินเข้าไปขู่แม่ว่าเขาสามารถฆ่าแม่ด้วยแก้วกาแฟใบนี้ได้สบายมากก่อนจะเดินจากไป ทำเอาผู้เป็นแม่ถึงกับอึ้งในตอนเช้าตรู่เฮนรี่ก็แอบไปดูแซมอยู่ห่างๆเขาแทบไม่ละสายตาไปจากเธอเลยแม้แต่วินาทีเดียวพอทันทีที่เห็นว่าสตีฟนั้นเข้ามาคุยจ้อแจ๊เฮนรี่ก็พุ่งเข้าไปต่อว่าสตีฟซึ่งแซมก็บอกให้เฮนรี่หยุดเฮนรี่ก็เงียบไปสักพักและขอคุยกับแซมหลังเลิกงานแต่แซมก็ร้องไห้และส่ายหน้าพอเลิกงานสตีฟก็รอคุยกับแซมเพื่อจะเตือนเรื่องเฮนรี่เพราะเขาดูหึงหวงมากจนเกินไปแล้วสตีฟก็เอื้อมมือไปเปิดลิ้นชักเพื่อหยิบบุหรี่แล้วก็ทำเนียนๆแตะอังแซมและในคืนนี้เฮนรี่ก็แอบฟังแซมจนรู้ว่าดัสตินนั้นโทรมาร้องไห้เรื่องที่เขาทำใจไม่ได้เกี่ยวกับเบลลี่ที่ตายโดยความที่แซมเห็นว่าดัสตินเมาและอยู่คนเดียวก็เลยจะแวะไปหาเพราะว่าเป็นห่วงพอเฮนรี่ได้ฟังเขาก็รีบชิ่งไปหาดัสตินก่อนแล้วก็จัดการแทงไม่ยั้งจนดัสตินตายคาที่แล้วเฮนรี่ก็ต้องรีบหลบหลังต้นไม้เพราะว่าแซมมาถึงพอดีแซมตกใจมากที่เห็นดัสตินนอนแน่นิ่งไปจากนั้นแซมก็ไปแจ้งตำรวจวันต่อมาแซมก็เล่าให้เฮนรี่ฟังว่าเธอเห็นชายชุดดำแอบมองเธอผ่านหลังต้นไม้และหลังจากนั้นหลายวันแซมก็ยังคงเศร้ากับการตายของเพื่อนๆติดกันถึงสองคนเฮนรี่ก็พยายามง้อแซมเช้าเย็นแต่แซมก็ไม่อยากจะกลับไปคบกันแล้วซึ่งเฮนรี่ก็โมโหมากและทิ้งท้ายว่าแซมไม่รู้หรอกว่าเขาทำอะไรลงไปเพื่อเธอบ้างในเวลาต่อมาเฮนรี่ก็ได้ขอแซมออกเดทเป็นครั้งสุดท้ายซึ่งแซมก็ตอบตกลงเพราะว่าเธออยากจะให้มันจบจบไปเฮนรี่จัดดินเนอร์อย่างหรูหราและโรแมนติกมากซึ่งเฮนรี่ก็บอกว่าไม่ต้องกังวลเพราะว่าแม่ของเขาไม่อยู่ซึ่งการเดทก็ผ่านไปได้ด้วยดีแล้วแซมก็ขอตัวไปเข้าห้องน้ำทันใดนั้นเธอก็ได้ยินเสียงตะกุกตะกักจากข้างบนบ้านแซมก็เลยเดินขึ้นไปดูในขณะที่แซมกำลังจะเปิดประตูเฮนรี่ก็เข้ามาห้ามแต่แซมไม่ฟังพอเปิดประตูออกมาก็พบว่าแม่ของเฮนรี่ถูกจับมัดติดกับเก้าอี้แซมรีบวิ่งไปแก้มัดให้แม่ทันทีเฮนรี่ก็เลยเดินเข้าไปช่วยโดยเอามีดตัดเชือกจากนั้นแซมก็ผลักเฮนรี่แล้วก็พาแม่วิ่งไปอีกห้องพร้อมกับบอกให้แม่รีบปีนหน้าต่างหนีไปแซมก็หันหน้ามาเผชิญกับเฮนรี่และภาพเหตุการณ์ต่างๆก็ประติดประต่อในหัวแซมซึ่งแซมก็พอจะเดาได้ว่าเพื่อนทั้งสองคนที่ตายไปต้องเป็นฝีมือของเฮนรี่แน่นอนเฮนรี่ก็พยายามจะบอกแซมว่าอย่ากลัวเขาเลยเขารักเธอมากพร้อมกับชวนเธอหนีไปอยู่ด้วยกันแต่แซมปฏิเสธเฮนรี่ก็เลยเอามีดปักลงกลางอกตัวเองฆ่าตัวตายซึ่งแซมก็ห้ามไม่ทันเธอร้องไห้กอดร่างของเฮนรี่แน่นหลังจากนั้นสองวันแซมก็ได้รับไดอารี่จ่าหน้าซองจากเฮนรี่ซึ่งแซมก็ไม่ได้บอกเรื่องนี้ให้กับใครรู้เธออ่านไดอารี่ไปร้องไห้ไปและนึกถึงช่วงเวลาที่มีความสุขด้วยกันในเวลาต่อมาแซมก็เริ่มต้นชีวิตใหม่ในรั้วมหาลัยและเธอก็ได้สานสัมพันธ์กับสตีฟแต่ทว่าในเวลาดื้อๆดื้อดึมกันเธอรู้สึกว่าตัวเองไม่ค่อยมีอารมณ์ร่วมเท่าไหร่อาจจะเป็นเพราะเธอยังลืมเฮนรี่ไม่ได้และเขาก็ยังอยู่ในความทรงจำตลอดไปแล้วหนังก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็กดแชร์ให้จอนด้วยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ